ม
ไม่ทัน แม่งวิ่งติดใยวิ่งอ้อม
ถ้าเขาวหน้าเจอก็บินสล็อตหยุดตีเลยนะ
ทำไมอะ
มันสายฟ้ามันไปโดนเมื่อกี้เนี่ย
เอาเหรอ
อืม
บางทีเราไม่ได้ตีเรายืนเฉยๆสายฟ้ามันก็ไปนะ
ก็ต้องไปยิงไกลๆไม่รู้ว่าห้ามยากแต่ก็ระวังนะไม่รู้จะพูดยังไง
เออมันห้ามยากอะพูดตรงๆได้แต่ของทอง
อือฮึ อืม ตัวอะไรแดงๆบินผ่านด้วย
นั่นดิ
สกิลสล็อตเหรอ
ไม่ใช่นะ มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อือฮึ เบ้รู้สึกเหมือนตัวฟ้ามัน drop ของ legendary มากกว่าตัวทองไงไม่รู้
เรา
ความรู้สึก
เราก็ได้ดาบนี่จากตัวฟ้านะ
อืมด้วยว่าตัวฟ้ามัน drop ง่ายกว่า
อืม
เชี่ยกอบลินหนีไปแล้วอะ
อ๋อ ดันมาอยู่ตรงนี้
โดนสายฟ้า
ไม่ได้โดนนะ
กอบลินโดนสายฟ้าจริง
ฮะ
ๆกอบลินมันโดนสายฟ้า
เอ้า ทำอะไรกัน ตัว
เรียกตัวนอน
ตัวน้ำเงิน เอาบาร์บีคิว
อือฮึ
เรียบร้อย
ยุบมุบ
ยุบหมบ
ปลาหาอะไรนะมันกลมๆอ่ะ
ทำไมมันพาวิ่งอ้อมโลกอ่ะ เออนี่ไงเจอทางละ
ไม่ใช่ทางเนี้ยทางนู้นเหรอข้างบน
ทางโน้น
เพื่อนเบ้มันทำอะไรอยู่วะ เคลียร์ตรงนี้ก่อนแล้วมันไส้
อืม
ทำอะไรวะ เอาสล็อตไปกดเหรอ
เอ้า
ไปกดทำไม
ก็นึกว่าพร้อมกันแล้ว
ยังไม่เดินไปเลย ใจเย็น เราเพื่อนเบกันยังเห็นแต่ตุ่มมาอยู่เลย
เจอตัวทองแล้วอะ
ไม่เจอไวยังเจอแต่แรก
มันอยู่ใกล้ๆอ่ะ
อะไรเนี่ยเป็นตะลุงเหรอ
ลุง
กระทืบยังเจ็บปวด
อืมตะลุงถือสาก ไปเซฟเวย์
อือฮึ
ที่ไม่ได้ช่วย save ตังค์อ่ะ
อือฮึ
เออก็ซื้อของกินมา
แล้วไงคะ
เดี๋ยววันนี้จะกินเยอะ
พุงกลมเลย
ๆ
เอาวันนี้เบ้ก็กินเยอะ อย่าไปเจอไปซูเปอร์มาแล้วนานๆไปทีจะซื้อมาเยอะเลย ซื้อแซลมอนมาสองตัวทงคัตสึกล่องหนึ่ง
เสบียงนะ อือหือ
ข้าวกล่องอีกกล่องหนึ่ง ชิกัวสองห่อ ปูอัดกล่อง
นั่น นั่นคือซื้อเสบียงหรือไปยกเขาร้าน
กินเยอะมากอยากกินอยากกินไปหมดนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกินข้าวแกงกะหรี่ ร้านใหญ่
ทำไมพื้นเป็นสีทองทอง
ตัวสอง
อือหือ
เติมเงิน
The truth burns.